อุ้ย
น้องข้าว ปูคิดถึงปูไหม เรียกปูก่อน ต้นข้าว ปู
อ้าวนั่นดังเลยเอาเอาอุ้ยอุ้ยมาเร็วๆเลยมาเลย
อุ้ย อุ้ยตกใจ เฮ้ยทำไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยืนเต้นมันมันมันตรงไหน
ยังดังใหญ่เลยอุ้ยอุ้ย
ปิดเลย ปิดเลย
กดเร็วๆหนวกหูเร็ว
นกหูขอแม่เร็ว มาชู่ชู่อะไรกดกัน
เร็วหนวกหูเร็วเร็ว
เดี๋ยวกดดิ กด
อุ้ย
นั่นใครทำ
นั่น นั่นนั่นใครทำ
นั่น
อู้ อุ้ย แม่มีอู้มีอุ้ยมีนั่นด้วยฮะ
ต้นข้าวกี้ไปไหน น้องข้าว
ไหนกี้ไหนกี้กี้หายไปไหนน่ะเอาเร็วหยิบกี้ก่อน
กี้อยู่ไหน
นั่นนั่นน่ะดินั่นน่ะดิไหนเรียกปูก่อนปู
นั่น
ปูจ๋า จ๋าก่อนเร็วๆปูจ๋า ย่าเรียกย่าก่อนย่า เรียก